สวัสดีครับ ผมดาพงศ์ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อน กระเสียวนะครับ แพไทยภักดีนะดูบรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้ร้อนมากอากาศร้อนมากเลยครับ รอลงแพบ่ายโมงมาถึงตอนเที่ยงนะฮะอีกชั่วโมงหนึ่ง ครับ วันนี้โทรศัพท์ผมมีปัญหาด้วย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าวันนี้นะครับ นะยังไงก็ ถ่ายบางส่วนไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว แก้ไขปัญหาอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ถึงแล้วครับแพ ล่มจำปา แพไทยภักดี สวัสดีครับผมดาพงศ์ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำกระเสียวนะฮะสุพรรณบุรีครับ นะผมมาวันนี้มาร่วมงานกับเบิร์ด ช่องเบิร์ด พาหาปลานะครับกำลังเราเพิ่งมาถึงกำลังเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ นะ กำลังเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ เตรียม เหยื่อนะครับ นะดูสภาพโดยรอบก่อนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่แพล่มจำปาใช่ไหมเบิร์ด
แพลำแพน
แพลำแพนฮะแก้ไขแพลำแพนก็ดูสภาพโดยรอบก่อนนะครับ ก็จะมีห้องนอนนะเขาว่าไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรให้นะครับเป็นห้องนอนโล่งๆ นะฮะเราก็เตรียม พวกเต็นท์มานะครับแล้วก็มีไฟจากโซลาร์เซลล์นะชาร์จไฟได้ ครับ เครื่องครัว ก็จะมีนะครับมีเตาแก๊สกับเตาถ่านให้นะครับเราก็ใช้เตาแก๊ส ส่วนห้องน้ำนี่คงไม่ต้องไปดูนะฮะ ก็คือธรรมชาติ อาหารสำหรับคนตกปลาก็จะประมาณนี้นะครับ อาหารของคนตกปลา <laughs> นะครับ เดี๋ยว เรามาผสมเหยื่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยรับชมผลงานกันต่อไปนะครับ ครับตอนนี้เรามาดูเหยื่อกันนะครับที่ผมจะใช้ที่เขื่อนกระเสียววันนี้นะครับ ก็จะมีนะครับหัวเชื้อ อันนี้นะครับ นะ1 ขวดนะครับ ผสมน้ำประมาณสัก400 ซีซี นะครับ นะ เทลงไปเลยนะครับ ลำ20 บาท1ถุงนะครับ เทไปเลย มันจะแฉะยังไงช่างมันนะครับ ให้มันเข้ากันก่อน ให้เป็นน้ำก่อนเดี๋ยวแล้วขนมปังตัดที่หลัง ก็กากมะพร้าวนะครับ กากมะพร้าว3กำมือ นะ1 2 3เสร็จแล้วก็เคล้าให้เข้ากัน นะครับ นะ เคล้าให้เข้ากันนะครับ มันก็จะเป็นเละๆสภาพเละๆอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ขนมปัง ขนาด40 บาทนะครับครึ่งถุง ประมาณนี้นะครับครึ่งถุง แล้วก็เค้าใหม่นะครับ ให้มันเข้ากัน ถ้ามันยังเละอยู่นะให้เติมขนมปังไปหน่อยนึง ครับเน้นขนมปังไว้ นะครับ อันนี้เป็นน้ำนิ่ง นะครับเวลากำแล้วให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ ปั้นง่ายนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาติดตาม ผลงานกันต่อไปนะครับ
โอเค
นั่นแหละครับ ตัวแรกจากคันคลิปที่28ที่ผมมาไป DIY นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับคันใช้งานได้จริงฮะปลาตัวแรก โอเคครับรับชมกันต่อไป เหมือนทะเลเลยครับพายุลมแรงมาก ฝนมานู่นแล้วครับ ต้องหยุดสักครู่ ได้แล้วครับ ช่วงเย็นนะฮะลมแรงเนี่ยมาลงเบ็ดใหม่ได้ตอนกลางคืนครับผม ตัวแรกของกลางคืนนะครับคืนนี้ยังอีกยาว โอเคครับ เบิร์ด โดนอีกแล้ว ไม่ได้นอนแล้วนอนแล้วแล้ว
ปลาใหญ่อะ
เข้าต่ออีกแล้ว
ขโมยกิน
โอ้ย หลุดด้วย ได้แล้วครับสวาย กินเงียบๆเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอน5 ทุ่มนะครับ ได้อีกตัวแล้วครับไล่ๆกันเลย ตัวที่สองตามมาติดๆเลยครับ ปลาสวายไซส์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ตอนประมาณ5 ทุ่มห่างจากคันแรกประมาณ5 นาที จมน้ำตายเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดียามเช้าวันที่สองนะ ในบรรยากาศตอนเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะฮะ เมื่อคืน มีตัวอยู่นะครับ ได้ สวายประมาณ 3-4 ตัว เดี๋ยวดูผลงานกันนะครับ กิน ต่อๆเลยนะแต่ว่า ไม่ใหญ่มากนะครับ นะครับสวายประมาณ4ตัว ไซส์น่าจะประมาณเท่ากับขวด โค้ก12 บาท15 บาทเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเช้านี้ยังมีเวลาเหลือ ถึง 11 โมงครึ่ง น่าจะยังมีตัว มารับแขกอยู่นะครับก็ เดี๋ยวลองติดตามกัน ไปเรื่อยๆนะครับว่า ก่อนหมดเวลาก่อนกลับเนี่ยจะมี ปลาเพิ่มหรือเปล่านะ ขอบคุณนะครับ
โอเค
มายัง
และ
ได้ตัวแล้วครับ สวายน้อย รับแขกช่วงเช้าเลย ตอนเช้าเลยฮะ6 โมงเช้า ครับ แสงอาทิตย์แรกยามเช้าครับวันที่สอง กำลังโผล่ขึ้นจาก ภูเขานะฮะฝั่ง ได้อีกตัวแล้วครับ ปลาตะเพียนหรือปลาอะไรไม่รู้เนี่ย ตอนประมาณ8
ตะเพียน
โมงเช้า ไซส์สวยเลยหลังจากปลาสวายนะครับ นะ รับแขกยามเช้า ว้าวไหมเนี่ย ว้าวไหมไม่ว้าวไม่มีน้ำหนัก แต่ตัวไม่ใหญ่ อุ้ย อะไรเอ่ย โอ้ย ตะเพียนติดของเบิร์ดมาด้วย
เออตะเพียนของนาไซส์ดีเนาะ
โอ้ยโอ้ย โอ้
ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลย
ได้แล้วครับ
ของเราเลยตัวกระเปียก
ตะเพียนอีกหนึ่งตัว2 โมงกว่าๆ ขอบคุณครับ ครับช่วงเช้าตอนนี้เป็นเวลา 8:40 น.ตอนนี้ลม เริ่มแรงนะครับ ลมเริ่มมีแล้วสังเกตจาก เห็นไหมครับว่ากระชังเนี่ยมันจะหมุนหมุนตามลมนะ ถ้าช่วงกลางคืนเขาจะมาอยู่บริเวณนี้ ครับเขาจะมาอยู่บริเวณนี้ นะลมเริ่มแรงนะฮะ จะเช็คสายยากนิดนึงครับเพราะสายมันจะหย่อนอยู่เรื่อยนะครับ เริ่มมีลม ก็เหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะกลับ เดี๋ยวก็รอดูว่าจะมีอีกกี่ตัวหรือว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้ที่ ต้องกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวแพเขาจะมารับประมาณ 11 โมง ก็ผลงานนี้นะครับ มี สวายป๊อกประมาณ 5 ตัวนะครับ กินช่วงกลางคืนแล้วก็มีหลุดไปตัวหนึ่งเบ็ดง้างนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปเอาไว้ใน YouTube ฮะ สวายประมาณ 5 ตัว แล้วก็ปลาตะเพียน 3 ตัวนะครับ ช่วงเย็นเมื่อวานมีฝนตกมีพายุนะฮะปลาไม่เข้าเลยครับ ไม่กินเลยแล้วเช้านี้ก็เริ่มมีลมแล้วนะครับ ตอนนี้แดดร้อนมาก ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับด้วยความขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ